ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เองตลาดหุ้นไทยก็ใกล้ปิดตลาดแล้วเก็บหุ้นตัวไหนกลับบ้านไหม
อ๋อ ถ้าเป็นผมผมเก็บหมดเลยนะ
เก็บทุกตัวเลยที่ชอบเหรอ
นะครับ ใช่ เพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าอย่างแรกครับที่ปรับตัวลดลงมาวันนี้เนี่ยเอ่อหนึ่งอย่างแรกมันมีการขายที่ค่อนข้างเป็นออเดอร์วางไว้ตั้งแต่เช้านะครับ คือเราตลาดเปิดแล้วทิ้งเลยนะครับ
อืม
แปลว่าออเดอร์นี้เนี่ยมันเป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างจงใจ
ค่ะ
หลังจากที่ออเดอร์จงใจนี้ทิ้งลงมานะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็มีการปล่อยข่าวหลายๆอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นข่าวเรื่องการแทรกแซงโดยทหารนะครับ มันกลายเป็นว่าทำให้นักลงทุนไม่กล้าเข้าซื้อบางคนก็กลายเป็นขายตามลงมาด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเราเริ่มได้เห็นในช่วงก่อนที่ตลาดจะปิดเมื่อกี้เนี่ยสักช่วงเวลาประมาณสักสี่โมงสิบห้านาทีเนี่ยก็มีการไล่กลับขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับห้านาทีสิบจุดผมมองว่า
ค่ะ
เอ่อนั่นคือเกมการลงทุนรูปแบบหนึ่งนะครับ คือกดก่อนแล้วก็สร้างข่าวกดดัน หลังจากนั้นก็ไล่ซื้อคืนกลับ ถ้าแปลว่าเสาร์อาทิตย์นี้มันผ่อนคลายมากๆจริงๆ เช่นจำนวนม็อบมาไม่เยอะหรือมันไม่มีนัยยะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมเชื่อว่าสัปดาห์หน้ามันมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ
อืม
กลายเป็นว่าอาทิตย์นี้เราต้องลองซื้อเข้าไปก่อน แล้วถ้าอาทิตย์หน้าลงอีกอาจจะขายก็ขายแต่ขาดทุนก็ได้ แต่ว่าผมมองว่าหุ้นตอนนี้เนี่ยหลายๆตัวมันก็ถือว่าถูกในเชิงพื้นฐาน ในส่วนของตลาดเองก็ พี อี สิบสี่ เท่าเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจที่จะซื้อ มันจำเป็นที่จะต้องเราเข้าไปซื้อสะสมก่อนนะครับ แล้วถ้ามันไม่ถูกจริงๆเนี่ยหรือมีการแทรกแซงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆเราก็ค่อยเลิกก็ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ด้วยการใช้ประเด็นข่าวในการที่จะทำให้ตลาดอ่อนแอในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ค่ะ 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 ก็
คือถ้าถ้าเราไปหลงกลัวก็ถ้าเกิดเราเป็นเหยื่อของคนที่ข่าวว่าไม่ใช่นะ ตอนนี้ยิ่งปล่อยกันมั่วซั่วเละเทะไปหมดเลยอะครับ ผมก็คิดว่า
อืม
ปล่อยมาก็ลองเบสดู แล้วก็ถ้าจะลงอีกก็ค่อยเลิกครับ
อืม <laughs> ง่ายดี แล้วทางด้านเทคนิคแล้วฮะ
ครับ
ตอนนี้นะฮะดูได้ป่ะฮะ
คือทางด้านเทคนิคจริงๆแล้วเนี่ย สัญญาณทางเทคนิคไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่แย่นะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือยังอยู่ในกรอบของเอ่อการ
อืม
sideway up นะครับ คือยังไม่ได้หลุดกรอบล่างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าไม่หลุดกรอบแล้วมันจะต้องไม่หลุดนะ
อืม อืม
มันก็มีแนวโน้มว่าจะหลุด แต่ว่าโดยเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้แย่จนถึงขั้นเลวร้าย แต่ว่าถ้าเกิดเราไปใช้ M M เอ่อ indicator อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยโอเค มันส่งสัญญาณเชิงลบมาสามวันละ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าเกิดเรากลัวในเรื่องของสัญญาณ indicator นี้เนี่ย เราก็ยังไม่ต้องเข้าซื้อก็ได้ แต่สำหรับผมแล้วผมขอ bet ดีกว่านะครับ
ค่ะ กรอบล่างที่ว่ายังไม่หลุดคือกรอบที่บริเวณไหนคะ
ครับ เอ่อบริเวณสักหนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยจุดนะครับ ถ้าหลุดจากหนึ่งพันสี่ร้อยจุดนั่นหมายความว่า โอ้โห ขออนุญาตนะครับ คงวินาศสันตโล
อ๋อ ถ้าหลุดตรงนั้นนะ
แต่ตอนนี้ก็ยังใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่หลุด แล้วก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ก็ต้องรอดูจุดที่คุณประกิตพูดนะคะ
ครับครับ
อ่าส่วนทางด้านฟิวเจอร์ล่ะคะ
ฟิวเจอร์ตอนนี้ระดับ basis นะครับ ซีรีส์ U ต่ำกว่า เซ็ต ห้าสิบ ค่อนข้างมากนะครับ ต่ำ
ค่ะ
ต่ำทีก็เป็นลบสิบจุดเลย
ค่ะ
กลยุทธ์ตอนนี้ก็ long เหมือนกัน bet long เข้าไปนะครับ แต่ถ้าในส่วนของทองคำแล้วน่าจะเป็นเน้นหน้า
อืม
short ก่อนนะครับ
ค่ะ ทองคำ short นะคะ
ครับ ครับ ครับ
short short บริเวณแบบไหนยังไงฮะ ถ้าเด้งไปที่เท่าไหร่คะ
ก็ผมมองว่า short ตอนนี้เลยก็ได้ ลองวัดดวงดูครับ เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะย่อตัวในคืนนี้พอสมคืนนี้มากพอสมควรนะครับ เพราะว่าสกุลดอลลาร์เองมันมีโอกาสแข็งค่าขึ้นนะครับ
อืมก็ short ตอนนี้ได้เลยนะคะสำหรับทองคำนะคะท่านที่เล่นทองนะคะก็ดูประเมินสถานการณ์กันนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะก็รอเหตุการณ์ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะถ้าหากเหตุการณ์ผ่อนคลายหุ้นก็น่าจะยืนอยู่ได้นะคะ
ครับ ครับครับ
อืมค่ะค่ะได้ค่ะคุณประกิตคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ